ครับสวัสดีครับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ วันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 105X Cabin เป็นรถจดทะเบียนปี 61 ครับจดทะเบียนปี 61 ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,471 ชั่วโมงนะครับ 1,471 ชั่วโมง เครื่องเกียร์ปั๊มดีเล่มพร้อมครับ สำหรับราคาที่ 625,000 บาทครับ 625,000 บาท ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับเป็นผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ตอนนี้กำลังพาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC 105X นะครับแบบ cabin ตู้แอร์ ออโต้หมดโลใช้งานได้ปกติครับแอร์เย็น คุมได้1 ตันครึ่งนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์วันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 105X Cabin นะครับตัวนี้เป็น cabin มาชมใกล้ๆครับ จดทะเบียนปี 61 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 61 ชั่วโมงอยู่ที่ 1,471 ชั่วโมงนะครับ 1,471 ชั่วโมง แอร์เย็นครับคันนี้แอร์เย็น ระบบออโต้โมโลใช้งานได้ปกตินะครับระบบเกี่ยวใช้งานได้ปกติ นี่แท็กไม่ดีฝั่งขวานะครับ อุ้มได้ ตันครึ่งนะครับเครื่องยนต์105 4สูบนะครับ พาชมรอบคันครับ ตัวนี้ราคาเน้นย้ำว่าราคาอยู่ที่ 625,000 บาทนะครับ 625,000 บาท ท่านใดสนใจมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา 2ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับเดิมสวยทุกจุดเดิมสวยทุกจุดนะครับไม่มีรั่วซึม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้มี DC 60 68 70 มาตีเทิร์น105 ได้นะครับ ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับขายเป็นเงินสดเท่านั้น ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้น้อยนะครับ ซื้อขายและเปลี่ยนตีเทิร์นได้ เป็น DC 105X ครับแบบ cabin ตู้แอร์ 625,000 บาทครับ 625,000 บาทท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-495-5957 โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคาม ติดถนนสี่เลนนะครับในตัวอำเภอวาปีปทุม ราคา 625,000 บาทนะครับตัวนี้ปี 61 เล่มพร้อมนะครับเล่มเอกสารพร้อม ครับสนใจโทร 062-495-5957 ครับเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ